วัดนี้บอกเลยว่าแรง
เทียนเนี่ย แรงมาก
นะ
แรงกว่าวัดทับมัน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่เมนตรงเมนนี่แก้ไขอะไรได้ไหมอาจารย์
คือจริงๆวัดอยากทุบอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่า
อืมอ๋อ
ช่วงนี้โควิดเราก็เลยไม่มีงบประมาณที่จะจะทำ
อ้อ คำถามเนี่ยทำไมทำไมคิดจะทุบคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมนตั้งแต่พระอาจารย์มาวันแรกรู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากว่า
อ๋อ
บางทีเราออกมาจากหน้ากุฏิเราเจอเมนเลยอะ
อ๋อตรง
อืม
เป็นเจ้าวาดแต่ว่าออกมาจากกุฏิแล้วเจอเจอเมนเลย
นี้ด้วย มันไม่ใช่นะคะไม่ถูก
ครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ
สาธุ
ครับ
ทางวิศวกรรมแล้วพระอาจารย์แต่ผมก็ขอแนะนำให้ทุบครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วมี
ขอให้รื้อครับ
นะเนี่ย
ที่ไหมฮะถ้าสมมติว่าทุบตรงนี้แล้วตรงไหนจะเป็นที่ที่
นะ
คือจ
ไปสร้างทดแทน
ริงจริงๆแล้วเรามีอยู่ด้านข้างตอนแรกพระอาจารย์ก็มองอยู่ว่าเราจะสร้างตรงไหนเนื่องจากว่าวัดเราเป็นวัด
พื้นที่จำกัด
ใช่ เนื่องจากว่าบางทีเรา เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันเหนื่อย หามาเราก็ทำ ทำแล้วก็ยังโดนด่าอีก
เออ
หามาแล้วก็ทำทำแล้วก็ยังมีคนไม่ชอบอีกเงี้ย
สาธุ
ในหลายๆครั้งพระอาจารย์เคยเคยคิดที่จะกลับไป อยู่ที่วัดเดิมนะแต่ว่า ขนาดหลวงพ่อเขาตายไปแล้วมรณะแล้วยังมาขอร้องให้เรา
ค่ะ ยังเป็นห่วงอะเนาะ
มาช่วยที่นี่เพราะฉะนั้น
สาธุ
ในหลายๆครั้งพระอาจารย์บอกเลยเคยร้องไห้นะเคย บางทีพูดจะยัง
สาธุ
ยังร้องไห้
อืมสาธุ
มันเหนื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับนมัสการพระอาจารย์ครับผมครับวันนี้ผมอาจารย์โอเล่นะครับ
ครับ
O C U มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้ผมแต่งชุดนี้มาบวงสรวงนะครับผมนะมาบวงสรวงที่วัดหนองทองนะครับวันนี้เป็นวันดีวันมงคลเป็นสมโนฤกษ์นะครับก็มีพี่ส้มพี่ส้มเช้งพี่ส้มพี่ส้มเช้งกับพี่ท็อฟฟี่มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันพระอาจารย์ครับวันนี้มีดำริยังไงครับผมถึงได้สร้าง
ครับ คือจริงๆอย่างที่บอกว่าตั้งแต่อาจารย์โอเล่ได้มาสัมผัสในช่วง
ครับ
อี พี สามสิบห้า
สาธุครับพระอาจารย์
นะครับแล้วก็มีความผิดปกติในเรื่องการตายเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้สร้างองค์เจดีย์ตามที่อาจารย์โอเล่บอกแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
ตอนนี้ชาวบ้านกับพระอาจารย์เนี่ยก็ไปเห็นความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเจดีย์เสร็จเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ทำการบวงสรวง
ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าเริ่มมีคนตายเหมือนเดิม
อืมครับผม
ในการตายในในในครั้งต่อมานี่คือน่ากลัวกว่าเดิมก็คือ
ครับ
หัวหน้าช่างเนี่ยที่ทำการก่อสร้างอุปสมบทเนี่ยเอออุโบสถเนี่ย
อืม
ก็ผูกคอตาย
โอ้ตายโหงเลยนะพระอาจารย์
ตายโหงเลยครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ดีๆนะครับเพราะว่าเขาไม่มีเรื่องไม่มีเหตุการณ์อะไรที่
ครับ
จะสามารถทำให้เขาผูกคอตายได้
ครับ
แล้วก็พออยู่ไปอยู่มาชาวบ้านก็นอนตายอีกสี่คน
ไหลตาย
ครับไหลตาย
ถ้าไปดูย้อนดูนะครับวัดหนองทองเนี่ยคนส่วนใหญ่จะตายที่นี่นี่คือไหลตายกัน
ครับ ครับ
นะครับก็ผมเห็นความผิดปกติพระอาจารย์นั่นก็คือเมน
อืม
นะครับการรื้อเมนการทุบเมนเนี่ยมัน แล้วแต่ความเชื่อใช้วิจารณญาณนะครับตรงนี้
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของชัยภูมิภูมิศาสตร์นะครับเมนมันตั้งรับหน้าหมู่บ้านตั้งรับหน้ากุฏิพระ
ครับ อืม
นะครับก็ยังพูดง่ายๆว่าวัดก็คือวัดนะเนาะนะพระอาจารย์หมูไม่ได้เรี่ยรายอะไรใครมากนะครับผมอยู่ที่นี่มีก็ทำไปมีก็ทำไป
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงบการใช้จ่ายในการทุบเมนในการสร้างเมนและเปลี่ยนทิศทางเมนใหม่เนี่ย นะถ้าในทางวิทยาศาสตร์เมนเนี่ยมันเป็นมลภาวะเนาะ
ครับใช่ครับ
ในการเป็นเขม่าเวลาเผาศพอะไรที่ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยกันครับผมถ้าขออนุโมทนาด้วยถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ตามเลขที่บัญชีนี้ได้นะครับเงินพวกเราไม่ได้ไปไหนครับอยู่ในวัดในวาอยู่ในพุทธศาสนาหมด
ครับ ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวเรียนแจ้งพระอาจารย์ขออนุญาตขอเลขที่บัญชีพระอาจารย์เนาะเผื่อญาติธรรมกัลยาณมิตรของผมจะได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลกันเพราะใครจะสะเดาะเคราะห์ใครจะลดเคราะห์กรรมเขาเรียกว่าซื้อโลงซื้อเมนซื้อผ้าห่อศพ
ได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับ ครับ
ตามความเชื่อนะครับจะลดเคราะห์กรรมนะครับจะต่ออายุได้ นะครับขอขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็พิธีนะครับพิธีบวงสรวงนะครับบวงสรวงถวายเจดีย์กันครับเดี๋ยวติดตามครับผม
ครับได้ครับ ครับ ได้ ครับ
ทุกอย่างใหม่หมดทุกอย่างดีหมด
ใช่ใช่ทุกอย่างใหม่หมดรอบวัดใหม่หมดเลยครับ
ค่ะ
อันเนี้ย เกิดขึ้นเนี่ยเพราะมีบางอย่างอยู่ข้างใต้ที่ ที่มันเป็นวิญญาณมิจฉาทิฐิ
มีวิญญาณอยู่ใต้ร่างเป็นวิญญาณมิจฉาทิฏฐิที่ ไม่ยอมเหรอคะอาจารย์
ไม่ยอมครับแต่มันมีความตายอะ
ใช่อาจารย์ มีความตาย
เทวดาพยายามลงมาช่วยเป็นลูกไฟ พยายามลงมาช่วยทำให้มันมีความแสงสว่าง แต่ก็ได้แค่แค่ข้างนอก ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ดูเมนแปลกไหม
อ๋อ
มันชาวบ้านเขาไม่ทำกัน
อ้าวจริงๆแล้วมันต้องหันหน้าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอหรือไม่ใช่
มันผมไม่รู้ว่าสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับน่าจะเป็นที่เก่า ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตะวันตะวันตกแต่ว่า วัดเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันอยู่หน้าโบสถ์ โบสถ์ก็
อ๋อเข้าใจละ
เนี่ย
อ๋อนี่นี่
เนี่ย
เมนเมนมาอยู่หน้า
อยู่หน้า
อ๋อเนี่ยนี่คือถนนเนาะเหตุผลหนึ่งที่มันจะเอาก็คือประมุขของวัดก็คือเจ้าวาด
โบสถ์แล้วตอนนี้
จะต้องตาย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 ตายแบบ หลับไหล
นอนตายไปเฉย
ใช่ค่อยๆไหลตายอ่ะ
กูขอมึงดี
กูขอมึงดีๆง่ายๆจบ
ๆสร้างเจดีย์
โอ้เจ็ดรุ่นกูไม่
เจดี
ไม่เชื่อหรือปะ
ไม่เชื่อหรืออะไร
เออ
อ๋อหมายถึงว่าเหมือนรับปากมาแล้วเจ็ดรุ่นก็ไม่ได้สร้างสักที
ไม่รู้น่าจะเป็นว่า
น่าจะเป็นแบบนี้แน่นอนเลย
ก็คงจะคงจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนที่เขาจะตายหรือมรณภาพส่วนใหญ่เขาจะบอกคนในหมู่บ้านหมดเลยว่าเขาจะไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาก็หลวงพ่อกาหลงรู้สึกว่าจะผ่อนเขาไม่ได้แล้วเขาจะเอาไปให้ได้อืม
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยชาวบ้านก็อยู่หมดเป็น
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าตามที่อาจารย์สื่อแบบนี้น่าจะต้องรีบสร้างเจดีย์ก่อน
คล้ายๆกับว่าเป็น เป็นคนที่ ถวายที่ให้วัดด้วยนานมาแล้วนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าสมัยไหนแต่มันนานมาแล้วแต่ใจยังฝักใฝ่อยู่ในเรื่องของบุญที่เราทำแล้วยังมีการ คิดว่าวัดนี้ยังเป็นของฉันอยู่
อืม
คือไม่ละวางว่าถวายให้สงฆ์แล้ว
อืม
คนนี้ไม่น่าเชื่อพระอาจารย์เป็นแม่ชี
อืม
เป็นแม่ชีเป็นผู้หญิงไงล่ะแต่มีอภิญญานะ
ครับ
แต่มีฤทธิ์
อืมอืม
เก่งมากด้วย เก่งมากด้วยคล้ายๆกับนำนำพาคนมาทำบุญได้
อืม
อืม
สร้างสถาปัตยกรรมที่ได้ด้วยแรงศรัทธา
อืม
มีการนำพระมาประดิษฐานไว้อะไรไว้แต่ตัวเองก็ยังมีอิทธิพลอยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังบอกว่าของกู
อืม
อืมเขายังยึดยึดติดว่าเป็นของเขา
ของกู ของกูเขาไม่สนับสนุนในการสร้าง
โบสถ์
สร้างโบสถ์
อืม
เขาบอกว่ากูจะเอาเจดีย์ เจดีย์ต้องเกิดขึ้นมาก่อนโบสถ์ผมไม่รู้นะว่าสมัยก่อนค่านิยมการ
นั่นน่ะ
ทำอารามทำวัดเนี่ยเขาเน้นไปที่เจดีย์หรือตัวโบสถ์ตัววิหาร
สร้าง
ถ้าจริงๆถ้าเรานั่นเราก็น่าจะอินไปที่เจดีย์ไหมเพราะว่าเจดีย์มันจะเยอะมากเราจะเจอแบบเยอะมาก
ใช่ กูจะให้มึง
ปลูก
ปลูก ตรงนี้
โอ้โหที่พระอาจารย์หมูมองไว้คือด้าน
ด้านหลังครับ
หลัง
ด้านหลังเลยไม่ยอม
หลังองค์พระ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราไปดูศิลปะสุโขทัย
ค่ะ
ด้านหน้าจะเป็นอุโบสถด้านหลังจะเป็น
อืม
เจดีย์
จะเป็นเจดีย์
เจดีย์ คือจริงๆเขาจะให้ครอบอะไรหรือเปล่า
อืมไม่ทราบครับผม
ก็ ต้อง ให้อาจารย์โอเล่ถามพระอาจารย์จะได้บอกว่าตรงนี้คืออะไร
ต้องถามเขา
มึงสร้าง มึงก็เจอ มึงก็พบ
มึงสร้างเมื่อไหร่ มึงก็พบเขาบอก
อืม
อ๋อ
ผมว่าน่าจะอยู่ใต้ดินแล้ว
คือจริงๆสมัยโบราณตรงเนี้ย <coughs> ตรงที่คุณส้มนั่งจนถึงไปด้านโน้นเนี่ย
เขาจะตรงนี้
ค่ะ
เป็นบ่อเก่า
อืม
ซึ่งชาวบ้านเคยเล่าให้ฟังว่าเคย ขุด เจอระฆังทองเจอเป็ดทอง
อ๋อ
ว่าอยู่ในนี้
อืม
แล้วก็ไม่มีใครเอาไปได้ก็คือเขาก็
ต้องอยู่ในนี้
ต้องอยู่ในนี้
ก็ถ้ารายการ The Ghost Secret ไม่ชวนทำบุญก็ไม่รู้จะชวนไปไหนครับ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะรายการท่องเที่ยวเขาก็ชวนไปเที่ยว
ครับ ครับ
อ๋อ
รายการชิมอาหารเขาก็ชวนไปชิมอาหารอร่อยๆแต่ของเราก็ต้องชวนมาเนี่ยมาเจอสถานที่แบบนี้ให้เราได้ร่วมบุญกันนะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม
ทุก อี พี เราก็ต้องมีการร่วมทำบุญร่วมกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะฮะทำบุญด้วยกัน
ถ้าหาก ใช่ ถ้าหากว่ามีความตั้งใจว่าอยากจะทำบุญอยู่แล้วนะคะที่วัดหนองทอง
ครับ
ครับ
มีการสร้าง เยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่ส้มมองก็มีการสร้างเป็นองค์พ่อผาดำใช่ไหมคะ
ครับเจ้าพ่อผาดำครับผม
พ่อผาดำมีเจดีย์นะคะ
ครับ
เจดีย์คงจะสร้างต้องสักสองเพราะเป็นเจดีย์เล็กหนึ่งนะคะและเจดีย์ใหญ่หนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ครับ เจดีย์ใหญ่เลย
พ่อผาดำก็เป็นสาม
ทุบเมน
โบสถ์ทุบเมนแล้วก็สร้างโบสถ์อีกนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างที่พระอาจารย์หมูนะคะท่านตั้งใจไว้นะคะ
ครับ
มีย้ายองค์พญานาคด้วย
ครับ
ทำสำเร็จเสร็จสิ้นคือให้เต็มองค์ให้เต็มรูปให้เต็มตัวนะคะ
ครับ
ส้มเชื่อได้เลยว่าบุญกุศลนี้ก็จะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะทำให้ทุกท่านที่มีความตั้งใจจะทำบุญจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีมีความสำเร็จในชื่อเสียง
อืม ครับ ครับ
ในตำแหน่งหน้าที่ในธุรกิจการค้านะคะขออนุโมทนาบุญก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับสาธุครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ มายังวัดหนองทองมากับทั้งสองพี่นะครับพี่ส้มพี่ทอฟฟี่มาด้วยกันนี่คือภายในของวัดหนองทองนะครับโอ้โหสุดยอดเลย พระอาจารย์ครับมีโลงทองนี่คือ
อันนี้โลงพระอาจารย์
พระอาจารย์ พระ <laughs> อาจารย์นอนโลงพระอาจารย์ท่านบริหารจิตบริหารมรณานุสติ นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ส้มน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวนะ
ก็เป็นการสอนสอนไม่ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวเลยนะ
ทำให้คนมีมี
มีสติในการใช้ชีวิต
มีสติค่ะการใช้ชีวิตแล้วก็ต้องมองว่าคือคนเราอ่ะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเลย
นะ ครับ ครับ เนาะ
ต้องยอมรับให้ได้
ครับ
เข้ามาในนี้คือ สวยงามแล้วก็
ครับ
เย็นมากรู้สึกแบบสบายใจ
ครับ อืม
นะคะ ตั้งแต่เราเดินเข้ามาเลยก็จะมีองค์พระอันนี้คือจะว่าต้องสอนปริศนาธรรมนะ
ใช่ครับจริงๆห้องนี้วัตถุมงคล
ครับ
ของทุกอย่างจะขาวหมด
ครับ อ๋อ
เราเปรียบให้เห็นว่าที่เป็นสีสันคือเราเป็นคนปรุงแต่งเข้าไป
อ๋
อืม
แต่จริงๆแล้วธรรมชาติก็คือสร้างมาก็คือขาวหมด
อ
ขาวหมด
สาธุ
บริสุทธิ์
สาธุ
ค่ะ
ทุกคนนะครับ
สาธุ
โอ้โหต้อง
เกิดมาคือบริสุทธิ์อยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าบอก เอฟ ซี ที่ได้ทำบุญมากับวัดหนองทองเห็นไหมคะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านเป็นบุญทั้งหมดเลยที่ท่านได้ร่วมกันสร้าง
ครับ ครับนี่คือความอลังการของพุทธศาสนานะครับของจิตใจของพวกเราทั้งหมดเป็นไงพี่ท็อฟฟี่ครับ
สวยงามตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่าตอนที่เรามายังไม่มีตรงนี้เลยนะฮะ
โอ้โห
ยังเลยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีรูปเราสามคนด้วย
เร็วมาก
ครับ
ข้างหน้าโอ้น่ารักเชียว
โอ้โหสุดยอดครับผม
โอ้โห
โอ้โห นะ วันนี้เป็นเลิกเบิกเลิกเบิกชัยองค์พญานาคทั้งหลาย
ถูกต้องเลยไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
ถูกต้องเลย
นาคเกี้ยวสี่ตระกูลโอ้สมบูรณ์แล้ว
ก็ สมบูรณ์เลย
สมบูรณ์เลยโอ้โห
ออกด้านนี้ปุ๊บ
งามอ่ะ
ความสดใสสว่าง
โอ้มีมีน้ำคณารีผลด้วย
มีครับ
โอ้โหสุดยอด โอ้โห
อันนี้กะไว้นั่งวิปัสสนา
ยอมใจจริงๆเลย
โอ้ สุดยอดเลย
เริ่มไลฟ์แอบทำ
ยอมใจจริงๆเลย
โอ้ โอ้ดูสิ
ยอด
มีมัคคณารีผล
แอบทำเลยอะ
โอ้โหด้านนี้สวยมาก้เลยอ่ะ
โอ โอ้
เว้นเว้นอินเสิร์ตไปหน่อยนะเนี่ยที่เรามาเขาวก่อนเนี่ยที่แม่มากันไม่มีแบบนี้นะลูก
เออ
ไม่มีเลย
เออสวยงามมาก นี่คือวัดหนองทองนะครับใครมาแล้วก็มาพึ่งพาพุทธบารมีเนี่ย นะประดิษฐานพุทธรูปเก่า จำลองป่าหิมพานต์ด้วยนะครับ นะจำลองเป็นป่าหิมพานต์เอาไว้
อาจารย์
โอ้ครับผม
ออกมาเจอป่าหิมพานต์แบบนี้เจอมัคคลีผลแบบนี้สื่อถึงอะไรคะอาจารย์
ครับ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์การเนรมิตขึ้นมาจากจินตนาการนำสู่ความเป็นจริงคนเราต้องฝันก่อน
อ๋อ ต้องฝันก่อน
ฝันตั้งความหวังก่อนความจริงจึงจะบังเกิดและอุดมไปด้วยบารมีของพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ สุดยอด โอ้พระสังกัจจายเต่าเรือนโอ้ นะ พระสังกัจจายเต่าเรือนตรงนี้เนี่ย ลอดใต้ท้องลอดเงินลอดทองเนี่ย พี่ส้มเอาซะหน่อยมีกระเป๋าตังมาลอดซ้ายลอดขวา นะลอดซ้ายลอดขวา
โอ้อาจารย์
ไม่ได้เอากระเป๋าตังมานะ
มาอาจารย์
ฝากไว้ลอดพญาลอดเต่าลอดท้องเต่านะ
อ่ะฝากไว้แล้วกัน
ผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา
ผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา
นะครับ
รอดที่สื่อถึงอะไรคะอาจารย์ได้อะไร
นาสังสีโมหัวใจคาถาเต่าเรือน
อ๋อ
นาสังสีโมนะ
ลงมา
นะนาสังสีโมลอดตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะ
รอดด้านนี้ของผู้หญิงนะคะด้านซ้าย
จกออกตรงนี้นะครับผมนะเวียนหรือ
ค่ะ
เวียนรอบองค์เต่าก็ได้
ลงเต่าก็ได
เวียนรอบ้เต่าก็ได้นะครับโอ้
โอ้อุดมสมบูรณ์มีทั้งทองมีทั้งเงินมีทั้งหน้าครบเลย
อุดมสมบูรณ์มาก นะ
สามกษัตริย์เลย
<laughs> สามกษัตริย์โอ้อันนี้เป็นหันหลังให้อบาย
นี่ปริศนาธรรม
นะ นะ อันนี้มือเปรตใช่ไหมพระอาจารย์สัมภเวสีทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับพระพุทธเจ้าท่านหันหลังให้ซึ่งอบายภูมิแล้ว
ค่ะ
นะไม่หวนกลับคืนแล้ว คราวนี้เราก็นำเงินมาทำทานให้กับพวกเปรตทั้งหลายได้หยอดแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะครับตรงนี้หยอดลงไปได้เลยแบงค์สิบบาทยี่สิบบาทได้แต่แล้วแต่เรา นะครับทุกภพทุกภูมินี้เขาเรียกว่าพระเจ้าเปิดโลกมีเทวดามีนรก พระพุทธเจ้าอยู่กับมวลมนุษย์โปรดเวไนยสัตว์อยู่โอ้โหออกมาเป็นถ้ำโอ้โหนี่ นี่
เป็นครุฑออกเป็น
นี่ออกลอดลอดปากพระราหูนี่หมดเคราะห์
พระ สดเลยโอ้โห
นะ พระราหูนี่คือหมดเคราะห์ออกเคราะห์
เศรษฐี
สวยงามสาธุสาธุ
เศรษฐีเศรษฐี
เศรษฐี
สาธุ
อืม
นะโอ้โหอลังการมากอนุโมทนาสาธุกับทุกบุญของญาติธรรมของ
โอ้โหอลังการมากเลย
The Ghost Secret นะครับนี่คือของพวกเรานะ พระอาจารย์หมูสร้างให้พวกเราหมดนะ
<laughs>